สวัสดีครับผมเน็กนะครับผมวันนี้เรามาดูกับ Suzuki V-Storm นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1000 XT นะครับ รถปี 2018 นะครับผม นี่นะตัวนี้จะเป็นโฉมที่เป็นแบบเดียวกับตัว 2017 ขึ้นมานะครับ ในแบบของตัว 650 นะครับ นี่นะครับ เครื่องเป็นแบบ V-Twin เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามีข้อแตกต่างมาหลายอย่างเหมือนกันนะผมนอกจากจำนวน CC ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว 1000 cc นะครับจะมีของระบบ IMU ขึ้นมานะครับผมซึ่งจะเป็นการคำนวณพวกการเอียงรถอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ โช้คจะมาเป็นแบบ Upside Down นะครับแล้วก็ตัวเบรกนะครับจะมาเป็นแบบ Radial Mount นะครับผมเราสามารถจะใส่เบรกพวก Brembo M4 หรืออะไรเงี้ยสามารถใส่แทนที่ได้เลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของ traction control นะครับก็มีมาเหมือนกันนะครับผมก็จะสามารถเปิดปิดแล้วก็ มี 1 2 ปรับความละเอียดได้นะครับผม คลัตช์นะครับผมในส่วนของตัวคลัตช์เป็นมาเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับผมก็จะกำได้แบบลื่นๆนะครับผม โอเค รถคันนี้วิ่งมา 15,979 กิโลเมตรแท้นะครับผมรถคันนี้มีการ ได้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามีการติดตั้ง กล้องนะครับผมทั้งข้างหน้านะครับ นี่นะครับ หน้า แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะครับผม ซึ่งตัวควบคุมของกล้องจะอยู่ใต้เบาะนะครับผมตัวจอของกล้องจะอยู่ใต้เบาะนะครับใส่ memory ได้อยู่ที่ใต้เบาะครับผม โช้คหน้าหลังก็สามารถจะปรับได้นะครับผมนี่นะครับ มีปรับได้ตรงนี้ โอเคเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับผม อีกอย่างหนึ่งนะผมที่ลืมแจ้งไปนะครับจะมีมากกว่าตัว 650 อีกหน่อยหนึ่งก็คือเป็นตัวนี่นะครับผมจะมีไฟตัด ไฟฉุกเฉินให้นะครับผม โอเคเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม นี่นะครับ ปรับ traction นะครับสามารถปิดแล้วก็เปิด 1 2 ได้นะครับผม มีค่าวัดโวลต์วัดระยะทางให้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว ที่ชาร์จแบตนะครับผมก็หาตัว ที่เสียบบุหรี่ มา เป็นอะแดปเตอร์นะครับเอามาใส่ชาร์จไฟได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวชิวนะครับสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับผมนี่นะฮะปรับระดับชิวได้นะครับ นี่นะฮะ โอเค เสียงก็เร้าใจกว่าตัว 650 พอสมควรเลยนะครับผมถึงจะเป็นเครื่องที่เป็นแบบ V-Twin เหมือนกันนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมคันนี้คุ้มถูกใจแน่นอนครับผมโอเคขอบคุณครับ